เวทีลูกทุ่งไทย เวทีลูกทุ่งชาวบ้าน
นี่คือความภูมิใจครั้งสำคัญของเบียร์จากฝีมือคนไทย ซึ่งใช้ข้าวไทยเป็นเคล็ดลับในการปรุงเบียร์ ได้รับรางวัลเบียร์คุณภาพจาก World Brew Association ที่รับรองโดยสถาบัน The Maze เบียร์ที่ได้รับรางวัลก็คือ เบียร์ลีโอ ชัยโยให้กับฝีมือคนไทยนะครับ
ชัยโยชัยโยชัยโย เมื่อต้องชัยโยลีโอได้เลย
ดอกเบี้ย 4.5% ผ่อนต่อเดือนเริ่มที่ 6,776 บาท ฟรีประกันชั้นหนึ่ง Ford Ranger เงื่อนไขดีสุดๆ แบบไม่เคยมี ใครก็เก็บอาการไม่อยู่ วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
โลชั่นน่ารักนุ่มดี ของพี่ใช้รุ่นพุตตี้ ของน้องคนดีนี่สิคาโมไม
โลชั่นเด็กน่ารักมี 2 รุ่นสำหรับเด็ก 2 วัย
ลูกค้าขอคืนครับ อีกแล้ว ทายสิ ฮะ ผมกลับมาทำไม อีกแล้วเหรอ บอกแล้วอย่าใช้ผงชูรสแบ่งขาย
ต้องอายิโนโมโตะตราถ้วยแดงเท่านั้น สะอาดน้ำหนักได้มาตรฐาน
วัตถุดิบธรรมชาติ
ฉันใช้ยันมาท้าไปทุกทุ่ง หน้าข้าวหน้ากุ้งรุ่งเรืองทุกวัน เครื่องแน่นกำลังเหลือล้นสุดยอดเครื่องยนต์ของคนสู้งานลุย
ยันมาเทคโนโลยีเพื่อคนสู้งาน
มี20หน้าอย่างทศกัณฐ์ มีสัก20มือก็ดีหรอก
โถพ่อคะมีแค่2มือก็จัดการได้ค่ะ นี่ค่ะไลปอนเลมอนใหม่กลิ่นชามะนาว ไลปอนเลมอนใหม่เนี่ยนะมีทั้งมะนาวและชาล้างคราบมันเนี่ยได้สะอาดเกลี้ยง กลิ่นข้าวไม่มีเหลือเลยเห็นไหมคะพ่อ
ไลปอนเลมอนกลิ่นชามะนาวสูตรอนามัยจากไลปอน
งั้นพ่อฝากของแม่อีกใบนะ
ฮะ
ครั้งแรกในรอบศตวรรษที่ใครๆต่างก็มุ่งหน้าไป เฉลิมฉลอง3งานยิ่งใหญ่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครบรอบ 40 ปีพร้อมอภิมหากองทัพสินค้าไทย Products of Thailand และ Travel Mart 17-26 พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี อย่าพลาดฉลองที่เดียวรวม3งานยิ่งใหญ่
โลชั่นน่ารักนุ่มดี อยากให้ลองใช้กันเยอะๆเลยค่ะ ซื้อวันนี้ 1 ขวดแถมฟรีอีก 1 ขวด ทั้งรุ่นฟุตติและรุ่นคาโมไมล์
โลชั่นเด็กน่ารัก 1 แถม 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2544
เฮ้ย ยืมไปวันเดียวเจ๊งเลยอ่ะ ขอโทษแล้วมันหายเปล่า ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะแล้วจะให้ทำไง อย่างนี้เหรอ เอ้ยทำไม
หยุดก่อน ปัญหามันตั้งแต่น้ำมันเครื่องที่ใช้คุณภาพไม่ถึง รถรอบจัดขนาดนี้ ต้องปกป้องลูกสูบด้วย PTT Pick Up Premier ใหม่มาตรฐานสูงระดับโลก CH4
ขอโทษนะเพื่อน ไม่เป็นไร
PTT Pick Up Premier จากปตท. ซื้อวันนี้รับฟรีขนาด 1 ลิตร ถึง 31 ธันวาคมนี้
ขอเชิญแฟนเพลงทุกท่านติดตามรายการของเวทีไทย
แม่โอ้โหสนุกสนานในงานนะฮะเชิญท่านที่อยู่ทางบ้านมานะถึง2 ยาม
เวทีไทยเราแสดงกันสนุกสนานวันนี้นะครับ
ครับมี2เวทีเลยนะแล้วก็มีการประกวดนางนพมาศแล้วก็ประกวด
หนูน้อยนพมาศนะครับมีการประกวดกระทงแล้วท่านที่อยู่ทางบ้านไม่ต้องซื้อกระทงมาแล้วแถวริมคลองหลอดนี่กระทงเต็มไปหมดนะครับ
มีกระทงจำหน่ายด้วยนะครับแหมสนุกสนาน
การประกวดนางนพมาศนะครับหนูน้อยนพมาศกรุงเทพมหานครสลับกับการแสดงศิลปะพื้นบ้านนะครับโดยศิลปินคือมีคุณบุญโทนคนหนุ่มและการแสดงโชว์พิเศษนะครับในวันนี้นะครับ
แล้วก็ทางเวทีไทยของเรานะลูกทุ่งเวทีไทยของเราก็มีคุณโจนัสมีจิ้งหรีดขาวมีมนต์สิทธิ์มียิ่งยงยอดบัวงามสุนารีราชสีมาแล้วก็คุณพิมพาพรสิริสนุกสนานวันนี้ลอยกระทง
เยอะแยะไปหมดเวลานี้ประชาชนแน่นขนาดไปหมดนะครับ
และศิลปิน
วันนี้นางนพมาศเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆทั้งนั้นมาตัดสินกันนะว่าเป็นยังไงว่าถูกตาท่านหรือเปล่า
ครับ
ครับศิลปินท่านที่จะออกมาร้องเพลงให้ท่านได้รับฟังวันนี้วันลอยกระทงก็ต้องร้องเพลงเกี่ยวกับกระทง
จะเป็นกระทะไม่ได้ต้องเป็นกระทง
ไม่ได้ฮะลอยกระทงเสียงรักครับจากขุนพลเพลงก้าวชีวิต สดใสรุ่งโพธิ์ทอง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มาเยี่ยมมาก
สันวันลอยกระทงทุกท่านๆครับผมครับ
โอ้ยแฟน ฝากให้ก๊อฟฝากให้แก๊ป
รายการนี้สดๆกันแท้ๆเลยนะครับคุณสดใสเชิญครับ
ขอบคุณมากครับ
นะฮะจากแฟนๆเพลงนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับเวลานี้งานลอยกระทงกำลังสนุกสนานคึกครื้นนะครับ
ครับเราคนไทยมาอนุรักษ์ประเพณีไทย
กรุงเทพมหานครเป็นผู้จัดนะครับสนุกสนานแน่นอนนะฮะ
แล้วก็เป็นประเพณีที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนาน
ใช่ครับ
สมควรที่จะอนุรักษ์ให้อยู่คู่ไทยตลอดไปครับ
ครับทีนี้คุณสดใสก็ยังไม่ไปไหนนะฮะ
ยังครับ
ขอรบกวนมา
อยู่กับเราทั้งคืนนะคนนี้
นำโชคให้กับผู้ที่โชคดีทางบ้านด้วยการที่ท่านดื่มแรงเยอร์แล้วส่งฝามาชิงโชคนะครับ
เมื่อดื่มแล้ว
เราแจกทองคำหนัก1 บาท ทุกวันเสาร์จากเวทีไทยนะครับวันนี้คุณสดใสมาเป็นผู้มอบโชค
ว่าใครเป็นผู้ได้โชค
กี่รางวัล
รางวัลเดียวครับรางวัลเดียวเมื่อดื่มแรงเยอร์แล้ว
กลัวจนเมื่อย
ครับท่าน
เหนื่อย
ดื่มแรงเยอะแล้วก็ยัง
เขียนชื่อที่อยู่ชัดเจนนะครับ
ครับ กินแรงเยอะแล้วอย่าทิ้งฝา
ฮะเราจะเอาออกไง
อ่ะนี่มีที่แงะครับ ครับ ก็เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ตู้ปนที่ท่านเห็นนี่นะครับ มารับทองคำกันหนัก1 บาททุกวันเสาร์เลยนะครับ จากเวทีไทยนะครับ ผู้ที่ได้วันนี้
ผู้ที่โชคดีนะครับ ในวันนี้เป็นสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท
ครับ
ได้แก่คุณ วนิดาวงสลามนะครับ จากกรุงเทพครับ
กรุงเทพมหานครนะครับ ครับโชคดีได้
ดื่มแรงเยอะแล้วได้รางวัลอย่างเงี้ยนะครับโชคดีนะครับ
ครับคุณสดใสก็
ครับผม
ขอบคุณมากยังไม่ไปไหนนะครับ ตอนนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาที่เวทีไทยต่อครับ
เวทีไทย เวทีลูกทุ่งไทย เวทีลูกทุ่งชาวบ้าน
ออกแบบมาเพื่อปกป้องหัวใจเหล็ก ของนักเลงรถปิกอัพโดยเฉพาะ ใหม่ Shell Supermax
ซับแน่นอนช่วยผสมเกสรป้องกันเมล็ดร่วง ได้น้ำหนัก
ปัญหาข้าวแฟบต้องแซบของมาแฟกให้ข้าวโตไวรวงข้าวใหญ่แซบเพิ่มผลผลิตสำหรับต้นข้าว
โลชั่นน่ารักนุ่มดี ของพี่ใช้รุ่นฟุตตี้ ของน้องคนดีนี่สิทาโมบาย
โลชั่นเด็กน่ารักมี 2 รุ่นสำหรับเด็ก 2 วัย
ดูแลผมดูแลครอบครัวไทย แฟซ่า ลุ้นเช็คเงินสด 20,000 บาทเที่ยวไทย ส่งฉลากแฟซ่ามาที่ตู้ปน1080 ปนฝ นานากรุงเทพ 10112 ก่อน 31 ธันวาคมนี้
แบบนี้แมวมองไม่มีเมินใหม่ฟิตซีเครื่องดื่มจากบุกผสมน้ำผลไม้ 25% ยาวฟิตซีดูดีทุกวัน
หัววัวคันไถนี่แหละ ปุ๋ยเต็มสูตร
แล้วถ้าข้าไม่ใช่ล่ะ
เรื่องของเองเองจนเอง ปุ๋ยเต็มสูตรต้องหัววัวคันไถ
เจ้าผีเสื้อตัวน้อยน้อย แป้งชมพูชื่นใจหอมแก้มน้องหน้า
ใหม่ แป้งเด็กโคโดโมะกลิ่นเจนเทิลหอมทุกวันป้องกันผดผื่น
โลชั่นน่ารักนุ่มดี อยากให้ลองใช้กันเยอะๆเลยค่ะ ซื้อวันนี้ 1 ขวดแถมฟรีอีก 1 ขวด ทั้งรุ่นฟุตติและรุ่นคาโมไมล์
โลชั่นเด็กน่ารัก 1 แถม 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2544
ขอเชิญแฟนเพลงทุกท่านติดตามรายการของเวทีไทย
แม่ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานประเพณีลอยกระทงนะครับ
ขอเสียงปรบมือสักทีนะแล้วลองทดสอบสิ
อ้าว
โอ้โหนะครับประชาชนเยอะไปหมดนะครับแถวริมคลองหลอดนี่ยืนเต็มไปหมด
ครับ ทางกรุงเทพมหานครจัดได้แหมปีนี้สนุกสนานครับน้ำของหลอดผมไม่เห็นแบบนี้มานานแล้วครับ
ครับพี่น้องชาวริมคลองหลอดนะครับถ้ามองไม่เห็นนะครับเดินมาข้างหน้ามาสุดคลองเลยนะครับ
ก็ล่วง
มาก็ได้
ล่วงน้ำไปเลยลงมาสุดคลอง
นะฮะเวลานี้แน่นขนาดไปหมดนะครับ
ครับแล้วได้ข่าวว่าพี่เด่นส่งคนเข้าประกวดด้วยเหรอ
ครับมีฮะไม่ลองไม่รู้ส่งเข้าประกวดด้วยครับ
จากดิน
สวยมากเลย
เป็นพนักงาน
ดินของผมเองดินไม่ลองไม่รู้ส่งเข้าประกวดฮะ
เหรอฮะ
ครับ
ผมอยากจะให้ท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับมาชมบรรยากาศของริมคลองหลอดใกล้สนามหลวงในวันนี้นะฮะว่าแหม่สนุกสนานจริงๆนะครับ
เดินเที่ยวอย่างสบายไม่มีอันตราย
โต้รุ่งแล้วครับ
โต้รุ่งแล้วมีการแสดงจากเวทีไทยนี่แสดงนะครับ
แล้วมีอีกเวทีหนึ่งโอ้โหสนุก
มีการประกวดมากมายจากนางนพมาศมีการประกวดกระทงนะครับ
ครับ
อยู่ตรงริมคลองหลอดตรงหลังแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยนะครับ
มวยผมฮะ
หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
ครับหลังจากที่โอ้โหก่อนเนี่ยสมัยก่อนนี่เด็กๆคุณแม่ต้องจูงผมมาเที่ยวมาดูงานลอยกระทงนะ
เหรอ
โอ้มีก็มีเรือกลางคลองหลอดมีว่าเพลงฉ่อยมีว่าเพลงพื้นเมืองกัน
มีอย่างนั้นเลย
โอ้บรรยากาศ
คุณแม่จูงมานะฮะ
นี่เกือบจะได้เห็นนะจูงนะหมาแล้วคุณ
เห็นคุณบอกคุณแม่จูงมา
แม่จะได้เห็นบรรยากาศเนี่ยตอนนี้แหละครับ
บรรยากาศดีๆนะครับที่เด็กๆไม่เคยเห็นนะครับก็พามาดูซะ
แล้วสดชื่นนะฮะสนุกสนานนะครับก็พี่เด่นก็จะ
วันเสาร์หน้านะครับวันเสาร์หน้า
ครับ
18 พฤศจิกายนนะครับเวทีไทยสัญจรไปถ่ายทอดสดในงานมหกรรมฉลองครบรอบ 40 ปีททท.นะครับพบกับดาราที่ท่านชื่นชอบสาวน้อยคาเฟ่ครับจอยศิริลักษณ์นะครับบานเย็นรากแก่นฝนศิลารัตน์และโชคดีแดนดำเนินชมฟรีที่ณอิมแพคเมืองทองธานีนะครับช่อง 9 ถ่ายทอดสดเวลา 5:30 นถึง 1 ทุ่มพลาดไม่ได้นะครับชมฟรีครับ
ครับวันลอยกระทงวันนี้ก็จะให้ท่านฟังเพลงจากศิลปินท่านต่อไปก็เพลงเกี่ยวกับกระทง
มีกระทงอีก
กระทงหลงทางขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแจ็คธนพลครับ
เวทีไทย เวทีลูกทุ่งไทย เวทีลูกทุ่งชาวบ้าน
อุเบ ปรุงยังไงก็ไม่พอดี หลายคนก็หลายปากเรื่องก็มากปรุงไม่ไหว รีบรีบก็ปรุงไม่ได้ปรุงยังไงแล้วก็ไม่พอดี ยิ่งปรุงก็ยิ่งเลอะปรุงยิ่งเยอะยิ่งไม่เอาไหน มือใหม่ปรุงไม่ถูกใจปรุงยังไงแล้วก็ไม่พอดีปรุงเสร็จเกิดเส้นเละบางแข็งเป๊กกินไม่ไหว เส้นขับรถไม่ถูกใจปรุงยังไงแล้วก็ไม่พอดีต้องไวไวปรุงสำเร็จเขาปรุงเสร็จตั้งแต่ในซองเส้นเหนียวนุ่มน่าลองโอ้ในซองเส้นกับรสเขาพอดี
ไวๆปรุงสำเร็จเขาปรุงเสร็จตั้งแต่ในซอง
ไหนเรียกแม่สิลูก แล้ว เรียกแม่สิคะ แม่ เรียกแม่สิคะแม่ <laughs> แล้ว เรียกสิคะ แม่ เรียกแม่สิคะ ยาย ไม่ใช่ยายสิคะเรียกแม่ค่ะ ยาย ไม่ใช่ยายทำไมเรียกแม่ว่ายายล่ะคะยาย แม่ค่ะยายแม่ค่ะ ยาย
อย่าปล่อยให้ผิวเหี่ยวเกินวัย ใช้โลชั่นมิสทีนสูตร anti-aging ลดริ้วรอยแห้งเหี่ยวของผิวกาย
มิสทินมาแล้วค่ะ ใช้ง่ายสบายจริงนะ สบายแรงสบายเราก็ใช้ง่ายง่ายนี่จ๊ะ สูตรใหม่กลิ่นใหม่หอมหอม ใช้ง่ายซื้อง่าย
ดอกเบี้ย 4.5% ผ่อนต่อเดือนเริ่มที่ 6,776 บาท ฟรีประกันชั้นหนึ่ง Ford Ranger เงื่อนไขดีสุดๆ แบบไม่เคยมี ใครก็เก็บอาการไม่อยู่ วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
ออกแบบมาเพื่อปกป้องหัวใจเหล็ก ของนักเลงรถปิกอัพโดยเฉพาะ ใหม่ Shell Supermax
ซับแน่นอนช่วยผสมเกสรป้องกันเเมล็ดร่วง ได้น้ำหนัก
ปัญหาข้าวแฟบต้องแซบของมาแฟกให้ข้าวโตไวรวงข้าวใหญ่แซบเพิ่มผลผลิตสำหรับต้นข้าว
นับจากวันนี้จับตาของคุณไว้ให้ดี เมื่อสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หอการค้าไทย จับมือกับ Impact ให้คุณตระการตามหกรรมสินค้าคุณภาพทั่วทิศกับสภาหอการค้าแฟร์ตระการตากับสินค้าคุณภาพ ดีไซน์ชั้นเลิศจาก 76 จังหวัดทั่วไทย ยิ่งใหญ่ระดับชาติ 1-11 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี ที่เดียวที่คุณจะตระการตาได้ครบทั่วทิศ
ฉันใช้ยันมาท้าไปทุกทุ่ง นาข้าวนากุ้งรุ่งเรืองทุกวัน เครื่องแน่นกำลังเหลือล้นสุดยอดเครื่องยนต์ของคนสู้งานลุย
ยันมาเทคโนโลยีเพื่อคนสู้งาน
เจ้าผีเสื้อตัวน้อยน้อยหอมแป้งชมพูชื่นใจหอมแก้มน้องหน้า
ใหม่ แป้งเด็กโคโดโมะกลิ่นเจนเทิลหอมทุกวันป้องกันผดผื่น
ขอเชิญแฟนเพลงทุกท่านติดตามรายการของเวทีไทย
ครับตอนนี้มาถึงช่วงน่ารักแจกทุนการศึกษาครั้งที่2แล้วครับ ก็
ครั้งที่2แล้วนะคุณเด๋อนะ
ครับ
รางวัลดีๆด้วยสิผลิตภัณฑ์น่ารักแจกครั้งยิ่งใหญ่ในรายการเวทีไทย
ครับ
แจกทุก2 เดือนบัญชีเงินฝากตั้ง 100,000 บาทนะครับ แจกทุกวันเสาร์ 10,000 บาทแบ่งเป็น2รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทรับง่ายๆเพียงนำสติกเกอร์ราคาป้ายวงกลมที่มีตัวเลขราคาระบุไว้เท่านั้นของผลิตภัณฑ์น่ารักชนิดและขนาดใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแป้งเด็กน่ารักคาโมไม
ตรงนี้ครับนี่นะฮะสติกเกอร์นี่นะครับ
หรือแป้งเด็กน่ารักอรันโทอิน
นี่นะครับนี่นะครับ
แชมพูเด็กน่ารักอ่อนใส
นี่สติกเกอร์เขาก็อยู่นี่นะครับนี่
จะเป็นแชมพูเด็กน่ารักฟรุตตี้
ครับที่ราคานะฮะสติกเกอร์ที่ติดราคานะครับ
โลชั่นเด็กน่ารักคาโมไมล์
ครับนั่นนะครับ
หรือจะเป็นโลชั่นเด็กน่ารักฟรุตตี้ ให้ท่านนำสติกเกอร์ราคาติดบนไปรษณียบัตรนะครับเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนส่งมาที่ตู้ปนฝบึงทองหลาง 16 ปนฝบึงทองหลางนะครับบางกะปิกรุงเทพ 10242 ด่วนส่งมากมีสิทธิ์มากแจกทุกวันเสาร์ในเวทีไทย
แหมเร็วๆนะฮะรีบๆส่งกันเข้ามานะครับอ้าวตอนนี้ขอเชิญขอรบกวนคุณจิ้งหรีดขาวเพราะว่าน่ารักเราก็ต้องให้คนน่ารักมานำโชคให้
แจก
เจอเลยครับ
เด็กน่ารักก็ต้องนั่งยืนดูกันนะครับ
2 ชิ้นส่วนนะครับ2 ชิ้นส่วนนะครับโอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับขอบคุณนะ
ชิ้นส่วนนะฮะ
ครับ ผู้ที่โชคดีใครครับ
คุณ ทิพวรรณ แสงเขียวดีนะครับกำแพงเพชรครับท่านที่หนึ่งนะครับปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ ถือไว้ ท่านที่สองนะครับ โอ้โหเด็กหญิง ยานิกาพันทองจากกำแพงเพชรอีกแล้วครับ
กำแพงเพชรนะครับแล้วท่านที่ไม่ได้รางวัลที่ว่าทุนการศึกษานะครับแต่เรามีรางวัลปลอบใจท่านเห็นเสื้อนี่ไหมฮะสวยงามน่ารักเป็นชุด ครับ
เสื้อ
ชุดแจ็คเก็ตนะฮะ
กันหนาว
สุดเท่นะครับน่ารักนะครับ10 รางวัลที่เราจะมอบให้กับท่านนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงส่งกันเข้ามาได้กับได้อย่างเดียวเลยนะครับ
นี่นะครับเป็นสติ๊กเกอร์ติดที่ไปรษณียบัตรนะครับ
ครับ
อย่าไปเขียนใส่เศษกระดาษธรรมดามานะครับ
ครับผิดกติกา
ถึงจะไม่ผิดกติกา
ครับนี่ใครใส่ก็หล่อใครใส่ก็เท่ใครใส่ก็สวยอ้าวตอนนี้ไม่เสียเวลาบนเวทีของเราสนุกสนานกันใหญ่เลยครับไป
ปรบมือหน่อยครับ